สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขายนะคะแม่ค้าจะรวมทีเดียวเลยนะคะ พอดีเพิ่งมีเวลาทำคลิปนะคะ เริ่มที่รายการแรกนะคะ เป็นโครงสยามคูโบต้าเสื้อ FCD นะคะ แปลงครบชุดนะคะ เป็นโครงบังโคลนนะคะ แล้วก็ล้อซิ่งนะคะสำหรับชุดนี้จะอยู่ที่ 41,500 บาทนะคะ โครงสยามเสื้อ FCD นะคะ แปลงครบชุดบังโคลนนะคะ แล้วก็ล้อซิ่งนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะสำหรับชุดนี้อยู่ที่ 41,500 นะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ นี่นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะแม่ค้าจะรวมทีเดียวเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะคันนี้เป็นเสื้อ FCD นะคะ ลูกค้าสั่งทำครอบสีแดงนะคะ บังโคลนส้มแล้วก็ล้อเขียวนะคะ ชุดนี้ 41,500 บาทนะคะ 41,500 บาทกับสยามเสื้อ FCD นะคะจะส่งลูกค้าออนไลน์ ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้มีค่าจัดส่ง 500 นะคะ เป็น 42,000 นะคะ มีค่าจัดส่ง 500 เป็น 42,000 นะคะสำหรับคันนี้นะคะจัดส่งให้ลูกค้าชุมแสงนะคะ ค่าขนส่ง 500 บาทนะคะ เพิ่มค่าขนส่ง 500 บาทนะคะ เราก็มาเริ่มที่รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 เป็นโครงสยามคูโบต้า NC 131 ตัวนูนนะคะ ตัวนี้เป็นหางเลดนะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ จากอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ โครงสยามคูโบต้าหางเลดบังโคลนฟ้าบังโคลนใหม่ TTK สีฟ้านะคะ หางเลดตัวนูนนะคะ จะอยู่ที่ 37,500 บาทนะคะ 37,500 บาทนะคะ ลูกค้าออนไลน์อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ คันนี้นะคะของลูกค้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ 37,500 บาทนะคะ แปลงครบชุดเหมือนกันนะคะ เป็นหางเลดนะคะ ลูกค้าออนไลน์จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานมีรับประกันหลังการขายให้นะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนรุ่นไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ คันนี้ลูกค้ารับหน้าร้านเองนะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ได้อยู่ถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายเป็นคลิปแบบนี้ไว้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากวังทองพิษณุโลกมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ 37,500 นะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่ 3 เป็นโครงกระทิงแดง KS72 หางปีกลายน้ำนะคะสำหรับคันนี้จะอยู่ที่ 12,500 บาทนะคะจัดส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอลาดยาวนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะจะส่งให้ลูกค้าออนไลน์อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะสำหรับคันนี้จะอยู่ที่ 12,500 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง 500 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง 500 บาท จัดส่งลูกค้า ออนไลน์อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับโครงกระทิงแดง KS 72 หางปีกลายน้ำนะคะ สีสันสวยงามเขียวนะคะ เขียวหางขาวเป็นตัวกระทิงแดง KS 72 หางปีกนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์นะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาต้องที่ชาญชัยแท็กเตอร์ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าจะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ โทรสอบถาม add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0946022291 หน้าเพจ Facebook ของเรานะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คันนี้ 12,500 บาท ค่าขนส่ง 500 บาท รวมเป็น 13,000 บาทนะคะ เราก็มาเริ่มที่รายการที่4นะคะ เป็นโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งสีม่วงหางขาวนะคะ คันนี้ลูกค้าออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าออนไลน์อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ลูกค้าหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะกับโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งสีม่วงหางขาว สวยๆ คันนี้เลยนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 12,500 บาท ค่าขนส่ง 1,000 บาท รวมเป็น 13,500 บาทนะคะ ราคาเฉพาะโครงไม่รวมค่าขนส่งจะอยู่ที่ 12,500 บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนอยากได้สีไหนสามารถ request สีสั่งจองทำสีกันได้เลยนะคะ สามารถสั่งจองทำสีได้เลยนะคะ ลูกค้าว่าอยากได้สีไหนนะคะ เรามีครบทั้ง 12 สีเลยนะคะ อยากได้สีไหนโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ เบอร์ที่แจ้งสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าวิดีโอคอลดูสินค้ากันก่อนได้นะคะวิดีโอคอลดูสินค้ากันก่อนได้นะคะ ก่อนจะสั่งซื้อนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่ 5 เป็นโครง สยามคูโบต้าแปลงครบชุดนะคะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ อันนี้แม่ค้า ห่อไว้นะคะ จะส่งไกลหน่อยนะคะคันนี้นะคะ ออนไลน์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ ไปไกลหน่อยนะคะคันนี้นะคะห่อให้เลยนะคะ โครงสยามเสื้อเรียบนะคะ แบบแปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ เบรกนอกเราใส่ตัวยกข้างเดิมให้ด้วยนะคะ จะส่งลูกค้าอำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 25,000 ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ 25,000 ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ตัวเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดพัทลุงมากๆนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ 0946022291 นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มัดรวมทีเดียวนะคะ คลิปนี้เลยนะคะ ปิดการขายนะคะ แม่ค้าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ปลายทางอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ ขนส่งประมาณ 2-3 วันถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ นี่นะคะคันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ